อะไรเฮ็ดหน้าเนี่ยเนาะ
นาก็มีสัก
ค่ะนาก็ไม่มีนะคะนอกจากเอ่อ
เป็นคนเขาพ่อเป็นคนในเมือง
อ๋อพ่อเป็นคนในเมืองแล้วก็แม่เป็นคนเผาอะไรนะ
ใช่ เขาแล้ว
<laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะกลับพบกับช่องน้องใหม่เชียงตุงอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะใหม่ก็จะพาทุกคนเนาะไปชมบ้านของไปเอนะคะ คือซึ่งเป็นแม่ที่นอนติดติดเตียงเนาะแล้วก็มีน้องนะคะ ที่อายุหกขวบเองเนาะดูแลแม่อยู่นะคะใหม่นะคะจะพาพี่ทุกคนนะคะ ไปชมในบ้านกันนะคะ ตอนนี้ใหม่ก็อยู่ที่ยังค้าแล้วเนาะก็เดินเข้ามาอีกนิดเดียวนะคะ นี่ก็จะเป็นหมู่บ้านยังค้านะคะที่จะมาถึงก่อนจะถึงเชียงตุงนะคะ ก็จะเห็นหมู่บ้านยังค้าอยู่แล้วเนาะโอเคค่ะเดี๋ยวพาไปชมข้างในบ้านนะคะ แล้วก็พร้อมเงิน หนึ่งพัน บาทนะคะ ที่ พี เอฟ ซี จากประเทศไทยเนาะมา หนึ่งพัน บาทนะคะ เพื่อมอบให้กับแม่ที่นอนติดเตียงนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่านะคะ
ก็วันนี้นะคะก็จะพามาชมบ้านนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณพี่พี เอฟ ซี มากนะคะ ที่สนับสนุนแล้วก็ช่วยเหลือแม่นะคะ ก็จะพาไปชมบ้านค่ะตามมาเลยค่ะ
ค่ะ คนไหนน้อง คนไหนน้อง
คนนี้น้องคนนี้หลาน
ไหน
คนนี้น้อง
คนนี้น้องเหรอ
ใช่ค่ะ
น้องผู้หญิงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่น้องผู้ชายเนาะ
ผู้หญิง
อ๋อ ผู้หญิงด้วยกันนะ อ๋อ วันนี้นะคะ ที่ดูแลแม่เนาะ มา มา มานี่ โอ้เดี๋ยวแป๊บนึง
ทางนี้ก็จะเป็นทางขึ้นขึ้นบ้านนะคะ
นี่
ก็จะมีแค่นี้นะคะ ทางขึ้นบ้านหรือว่าหน้าบ้านก็จะมีแค่นี้นะคะ
อ๋อ
ทางมันจะเล็กมากหรือว่าน้ำท่วมทีไรก็
อะไร
ดินมันก็จะถล่มลงไปแบบนี้
อ๋อใช่ มันอยู่ตรงตีนภูเขานะ
ใช่มัน ติดภูเขา
ค่ะ
แล้วก็มันทางมันจะเล็กมากนะคะ
<laughs>
นี่ระเบียง
รถขึ้นไม่ได้รถขึ้น <laughs>
รถขึ้นไม่ได้ค่ะนี่ระเบียงบ้าน นี่คือระเบียงบ้านจะล้มอยู่แล้วจะล้มทับบ้านอยู่
อ๋อ <laughs> อ๋อใช้ยักคาอยู่เลยนะ
นี่นะคะก็จะเป็นระเบียง นี่ก็จะเป็นระเบียงบ้านนะคะ
ดินดินมันซุดอะเนาะ
ใช่
เออแต่ว่านะบรรยากาศดีมากเลยนะ
ใช่ตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะคะเดี๋ยวห้องครัวก็จะประมาณนี้
<laughs> อันนี้อันนี้ทำกับข้าวตรงนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่า
นี่ทำกับข้าวตรงนี้ใช่ไหม
ทำมาสี่ปีแล้วแต่ว่ามันไม่มีทุน
อ๋ออันนี้หลังคาทะลุบ้านหมดเลย
ใช่ค่ะถ้าฝนตกนี่แย่มากเลยนะคะ
<laughs> โอ้ยมีมีบ้านหลังนั้นขึ้นไปอีกเลย <laughs> เนาะมันเป็นภูเขาเนาะ
ใช่ค่ะ
เลี้ยงหมูด้วยนะคะ <laughs> เลี้ยงหมูตัวหนึ่งแล้วก็ทำกับข้าวตรงนี้เหรอ
รกหน่อยนะคะเพราะว่าบ้านข้างบนนี่จะไม่มีอะไรว่างเปล่ามีแต่ความว่างเปล่านะคะ
สองชั้นอ๋อ อ๋อ
เข้ามาข้างในบ้านก็ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำนะคะน้ำที่เราใช้ดื่มก็ประจำก็เราตรงนี้นะคะ
อ๋อ
แล้วก็ที่ ที่กินอ่าที่กับข้าวนะคะที่วางไว้กับข้าว
ที่วางที่วางกับข้าวเนาะ
ใช่ค่ะนี่ก็เป็นแม่นะคะเราจะนอนกองกันตรงนี้
อ๋อ
ที่เสื่อแล้วก็
ค่ะ สวัสดีค่ะแม่
<laughs>
อูไรวะอูภาษา
โอ้ต้องไปยัง
อูอูไรอะเนาะกำไต้อูเนาะอ๋อ <laughs> อันนี้พ่อนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะพ่อ อันนี้พ่อเนาะพ่อนะคะ อ๋ออันนี้อยู่ข้างล่างเลยเนาะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวก็จะพาจะไปขึ้นข้างบนข้างบนไม่มีอะไรมีแต่ความว่างเปล่า
ข้างบนอยู่ไหม อ๋ออันนี้อันนี้คือ แม่นะคะ
พูดที่เส้นออก
อืม
ยอมมาตลอด
อืม
มือก็ยกไม่ได้
โอ้ยภาษาไทยได้ด้วยนะ
ไม่
รัด
<laughs> ยก
ได้
กำใจกันเลยรัดกำใจกันเลย
ยกไม่ได้เลยเนาะ ยกไม่ได้เลยเนาะอ๋อ
เออมือก็ยก
อืมอืมกินอะไรได้อยู่ไหม
อะไรก็ไม่กินกินน้ำกาแฟค่ะ
กินน้ำกาแฟด้วยเหรอเรากินกาแฟได้เหรอ
เออ
กินกาแฟกับน้ำน้ำเปล่าอย่างเนี้ย
น้ำนม น้ำนม
อ๋อข้าวไม่กินเหรอ
ข้าวไม่กิน
เขาไม่กินแต่สี่ปีแล้ว
เพราะทำทำไม สี่ปีไม่กิน
ไม่กิน
เออแต่ว่าพูดได้อยู่เนาะ
มีแต่ข้างบน
<laughs> แข็ง อ๋อ
ก็ข้างล่างขยับไม่ได้นะคะมีแต่ข้างบนก็มีคนบอกว่าอ่ามีแต่จิตมีแต่ใจเท่านั้นที่
ค่ะค่ะข้างข้างล่างขยับไม่ได้เนาะ ที่
ยังอยู่ได้เขาเพราะว่าใจของเขาไม่สิ้นไงคะ
ค่ะค่ะ
เพราะเพราะว่าข้างข้างล่างนี่มันสิ้นใจหมดแล้วไงขยับไม่ได้แล้ว
อ๋อ ค่ะค่ะอืม ค่ะก็ไม่กินข้าวเลยเหรอ
ก็จะกินแต่ข้าวต้มนะคะข้าวโจ๊ก
ข้าวต้มข้าวต้มกินอยู่เนาะ
ข้าวโจ๊กบางคำก็เอ่อบางวันก็กินบางบางคำสองคำอย่างนี้แล้วก็จะกินน้ำน้ำนี่เยอะสุด
อ๋อ กินน้ำเยอะกินน้ำแทนข้าวไปเลยเนาะ
กินน้ำเยอะสุด ใช่น้ำเยอะสุด
อ๋อ <laughs> เออเออ
เพราะว่าอวัยวะข้างในข้างในรับไม่ได้แล้วไงคะเพราะว่าข้างในนี้เขาจะ
อ๋อ
เป็นอัมพาตแล้วเขาจะรับไม่ได้ถ้ากินแล้วเขาจะอ้วกออกมาอย่างเงี้ย
อืมอืมอืมอ๋อ
เราก็บอกว่ารับไม่ได้บอกว่าต้องกิน
ก็คือไปรักษาอะไรคือไม่ไม่ได้ใช่ไหมหรือว่ายังไง
รักษาเหรอคะ
อ่า
รักษาก็บอกให้ไปรักษาเขาบอกว่าไม่รักษาอยากอยากตายอย่างเนี้ย
อ๋อก็ก็คือแม่แม่ไม่อยากรักษา
ตอนแรกก็บอกให้ไปรักษา ไม่อยากรักษาบอกว่าอยากตาย
อ๋อ
พอเริ่มพอเริ่มไปเริ่มมานะคะพอเวลามันเปลี่ยนเนาะคนใจใจคนก็เปลี่ยนตอนนี้อยากจะรักษาแต่รักษาไม่ได้แล้วเพราะมันเป็นอ่าข้างล่างนี้มันไม่ไม่ลุกไม่ไปไหนได้แล้วเราต้องพึ่งคนเยอะๆเนาะถ้าไม่ถ้าไม่มีคนเยอะเราก็ไปไม่ได้ถ้าไม่มีรถเราก็ไปไม่ได้ถ้าไม่มีเงินเราก็ไปไม่ได้อย่างนี้ไงคะเลย
อ๋อ อ๋อ ค่ะ อ๋อ ค่ะสี่ปีแล้วเนาะ
สิบ
อีนางแม่ไม่เท่ามาก็ทุกขันนะ
ค่ะ
มามีคนเด้งอ่ะ ไม่ทับมาว่าเดี๋ยวก็ฮอเฮิรนก็มีอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
เขากินก็มีเงินจ่ายก็มีไม่ทับปลวงอ่ะ
อ๋อไม่ไม่เท่าไหมไหน
เออเออเออเนี่ย
มี
อ๋อเนี่ย
เออ ฮอเฮิรนก็มีว่า
สวัสดีค่ะไม่ไม่เท่าเนาะอันนี้คือแม่นะคะ
เออเออคนแม่
ค่ะแม่ของแม่อีกที
แม่ของแม่อีกทีเนาะก็คือ
เราจะเป็นคนชนเผ่า แม่เป็นคนชนเผ่า พ่อเป็นคนในเมืองอย่างเงี้ยอ่ะ
อ๋อพ่อเป็นคนในเมืองแล้วก็แม่เป็นคนเผ่าอะไรนะ
ใช่ เผ่าเผ่าปะลอง
ปลองเนาะอ๋อนะคะ
ใช่
นี่ชุดนะคะอ่าการแต่งกายเนาะก็จะจะแบบรักษาประเพณีชุดดั้งเดิมอยู่นะคะค่ะแม่ชื่ออะไรนะแม่แม่เท่าชื่ออะไรนะ
ชุดของชนเผ่า แม่
พัดพัด
พัดเนี่ย
ชื่อพัดเนี่ยแล้วแม่อะ
เออ เออ
ชื่อมาเสียง
แม่แสงนะ
อ่ะ
แม่แม่ชื่อแม่แสงอะ
เออเออค่ะเอาค่ะ
อ๋อค่ะค่ะแล้วพ่ออะ <laughs> ลุงปีนเนี้ย
ลุงปิ้นเหรอ อ่า
อ่าลุงปีนนี่เป็นคนไตอะเนาะ
ใจออก
อ๋อเนี่ยน้องน้องเป็นนางวันติ๊บค่ะ
อ่า อ๋อ
น้อง ตายในนางตายได้ไหม
<laughs> ค่ะค่ะแต่ว่าแต่ว่าดูร่าเริงอยู่เนาะดูแบบมีความสุขอะไรเนี้ยอ่ามีความสุขอยู่นะคะคือคือแบบว่าอ่าแล้วแล้วใครดูแลนะตอนนี้ตอนนี้คือมีใครดูแลบ้างดูแลแม่เนี่ย
ใช่ ก็นานๆทีก็จะเป็นย่าย่าอันเนี้ย
อ๋อย่าจะมาดูแลเป็นบางครั้ง
ก็ไปเข้า ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็แม่อันน้องกับพ่อนั่นนะคะเปลี่ยนกันดูแล
ค่ะ
ค่ะ หนูก็จะนานๆทีจะมาอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วเวลาเวลาจะถ่ายอะไรอย่างเงี้ยทำไงน้องน้องรีบช่วยไหมอันนี้ชื่ออะไรคะ
น้องน้องมันติดนั่นแหละ
นะนาง
มันติด
นางมุนติบ
นางวันติ๊บ
นางมันติบอ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยกมือให้หน่อยนะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พูดภาษาไทยได้ไหม
หาใครได้ไหม
พูดได้ไหม
รู้อะไรไหม
<laughs> พูดได้ไหม
สงสัยจะพูดไม่ได้นะคะ ประมาณนี้
<laughs> เออนะคะ
ก็เวลาจะถ่ายนะคะ
อันนี้ในบ้านนะ
ก็ต้องขอขออภัยด้วยนะคะที่ต้องพูดเพราะว่า
ค่ะ
เอาล่ะตกใจเสียงหมดแล้ว
เราจะถ่ายนี่เราก็ต้องปิดประตูบ้านนะคะ แล้วก็เวลาจะ
อ๋อ
ไปจะรอหน่อย
ถ่ายนี้เราจะแบบว่าจะเข้าห้องน้ำอย่างนี้ต้อง
ลองมาเลย
มีตัวผู้ใหญ่เท่านั้นนะคะที่จะทำได้เด็กมันทำไม่ได้เพราะว่าแม่
จะลองกันยืนลองเขาจะ
อ๋อ
ตัวแข็งไปหมดแล้ว
ค่ะค่ะ
เหมือนก้อนหินอย่างนี้มันแบบว่าอะไรมันจะหนักนิดนึงนะคะ เพราะว่า
ค่ะค่ะ
ข้างล่างนี่มันจะตายไปหมดแล้ว มันไม่รู้สึกอะไรอย่างนี้เขาช่วยตัวเองไม่ได้อย่างนี้ค่ะ
อืม อืม
เราก็เลยต้องพึ่งพ่ออย่างเดียว
ค่ะค่ะก็คือพ่อช่วยน้องก็แบบดูแลไปอะไรแบบนี้เนาะเวลากินข้าว
เวลา ใช่ค่ะ ใช่เวลาที่เขาเมื่อย เมื่อยอยากกินน้ำอยากกินอะไรเขาก็ช่วยนวดให้แบบนี้เท่านั้นเอง
ค่ะค่ะ
เวลาจะถ่ายนี่ไม่ได้นะคะ
ค่ะอืมอืมมันเลยเฮ็ดหน้าเนี่ยเนาะ
ละเอียดเลย
นาก็มีสังก็มี
ค่ะนาก็ไม่มีนะคะนนอกจากเอ่อลูกเนาะลูกคนโตนะคะจะส่งมาให้อะไรแบบเนี้ยข้าวสารอะไรแบบเนี้ยเมื่อกี้ก็
น้ำมัน
เอาข้าวสาร
หอบมาข้าวสารมานะคะ
ข้าวสารมา
ให้แม่เนาะ
แม่ข้าวสารก็มีน้ำมันกินก็มีเอาทุกท่านนะ
<laughs> ค่ะ
เกลือก็มีอ่ะเอ้า
ค่ะวันนี้นะคะมีพี่ เอฟ ซี ใจดีนะท่านหนึ่งแล้วก็มามอบให้เงินหนึ่งพันบาทเนาะ
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อยินดียินชมค่ะอ๋อ
ค่ะ เดี๋ยวให้ใครรับแทนพ่อไหม
บอกว่าบริภาพอะ
จะมอบให้นะเพื่ออ่าช่วยเหลืออะไรต่างๆแบบนี้เนาะ
ไม่เท่าไหนก็เปิดช่วยนั่นแหละนะ
ค่ะแล้วก็ใหม่ก็ต้องขอขอบคุณแทนพี่พี่ เอฟ ซี เนาะที่มอบเงิน หนึ่งพัน บาทให้กับครอบครัวน้องเอนั่นเองนะคะที่แม่ป่วยติดเตียงอะเนาะ <laughs>
ยาย อ๋อ ไม่เท่าเขาก็คือเปิดช่วยนั่นแหละไม่เท่าทุกขนาเฮ้ยก็มี
อืม
เขากินก็มีเอง
<laughs>
อืม
ก็ยังดีเนาะแต่ยังโชคดีหน่อยที่ลูกสาวเนาะส่งมาให้บ้างแบบนี้นะ
อ๋ออ๋อ
ค่ะค่ะ
เตือนน่ะ
โอเคนะ
ถ้าจะ
ตอนนี้ใหม่ก็เห็น น้องเอบอกว่าอันนี้คือยาเมที่แม่ทานอยู่นะคะคือยาอะไรไม่ได้ทานใช่ไหมไม่ได้มีแบบว่าไปหาหมอแล้วก็อะไรใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือทานยาแบบนี้เนาะก็คือยาไตนั่นเองนะคะยาขืนยาไตนั่นแหละเป็นยาแก้นะคะก็คือแก้อะไรต่างๆเนาะอ้วกอะไรอาเจียนอะไรแบบนี้นะใหม่ก็ให้น้องซื้อมาประมาณเท่าไหร่นะร้อยหนึ่งเหรอ
หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทกี่ห่อเองอะ
สี่ห่อ
สี่ห่อเนาะอ่านี่ค่ะก็คือใหม่เป็นคนจ่ายให้นะแล้วก็ให้ให้หลานนะให้หลานเออ
นัง
นะหวานนะ
ให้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 เป็นค่าขนมเนาะค่าขนมนะคะ
ยินดีค่านะหรอ
ให้น้อยไม่ให้หลานนะเดี๋ยวให้นะ <laughs> มีใบย่อย โอเคนะ
ไปเรียนที่กองต่อ
อ่านี่ค่ะสี่ห่อเนาะ โอเค โอ้อันนี้ค่ายานะอ่ะค่ายา เออ <laughs> ถอดเสื้อผ้าแล้วโอเคนะคะเดี๋ยวพาไปชมบนบ้านนิดนึงเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ส่วนมากเขาไม่สวัสดีเนาะ
ใช่
อ๋อข้างบนมีแต่ว่างเปล่า
มีแต่ความว่างเปล่านะคะข้างบน
เพราะว่าไม่มีใครนอนตอนแรกก็คือจะนอนนี่เพราะว่าแม่ป่วยก็เลยไม่นอนนะเนาะ
ใช่ค่ะมีแต่ความว่างเปล่า
ไม่มีใครนอนนะคะก็ มีแต่ความว่างเปล่า <laughs> นี่ก็จะมีหิ้งพระเนาะ ค่ะ ข้างบนไม่มีร้อนด้วยเนาะเพราะว่ามันเป็นมุงกระเบื้อง
ใช่ค่ะ
สีอะไรนี่
ถ้าอยู่ตรงนี้เราจะเห็น
วิวสวยมาก
ใช่ค่ะเพราะว่าอยู่ตรงนี้มันสูงวิวมันจะสวยนิดนึง
อ่า วิวสวยมากเลยนะคะอยู่ตรงนี้เนาะจะเห็นแบบอยู่บนภูเขาแบบนี้เลย อยู่ริมเขาอะเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแต่ว่านี่ห้องห้องครัวน้องเขาจะเป็นแบบนี้เนาะ
ห้องครัวนี่
ห้องครัวนี่จะพังแล้ว
พังพังหมดแล้ว
ค่ะถ้าเกิดเขาบอกว่าถ้าน้ำน้ำห้วยไม่มานะคะจะต้องไปตักน้ำที่ ที่แบบว่าลำห้วยเนาะน้ำน้ำห้วยที่แบบว่าไกลหน่อยนะคะ
แล้วก็เอาร่มไปเลยค่ะร่ม
ก็ จะพาไปใช่ไหม
ใช่จะพาไปดู
แป๊บเดียวเองนะ
แป๊บเดียวไม่ต้องตักแล้วไปพาไปดูครอบครัวเนาะ
อ๋อโอเคโอเคพาไปดูนะคะอ่าเพราะว่าช่วงนี้พ่อหาฟืนอยู่ไหมเนี่ย
ฝนตกฝนตกไม่ไม่ได้ไป
ฝนตกไม่ได้ไปเนาะอายุเท่าไหร่ฮะ
ฮะ
อายุเท่าไหร่
แปดปี
<laughs>
อ๋อเจ็ดปี
อายุเท่าไหร่นะหกขวบ เจ็ดขวบ
เออนั่นแหละ
หัว
มั่ว
เออนั่นแหละนะเจ็ดปีนั่นแหละ
<laughs> อายุกะหือ
หายไม่พอแหละ
ถามอีปอเลยบ่าหมอบ่ากันเนี่ย
นั่นแหละนะเจ็ดปีนั่นแหละ
ถามอีเจ็ดปีเนี่ยอ๋ออายุเจ็ดปีนะคะ ได้ได้เข้าเรียนไหม
เออ
อะได้เข้าเข้าโรงเรียนหนูอ่ะ
เลยเขาเมีย
เลยเข้า
ได้เข้าอ่ะ
ปีนั้นมีผัดตัวเนี่ยปอก็เดี๋ยวก็หลูหาจีนเนี่ยจังเขาแต่เอาพุทธได้เขาเอาออกแล้วเนี่ย
อ๋อก็คือ อ๋อพ่อบอกว่าไม่ได้เรียนหนังสือนะคะ
มันโป้จังหาจีนเนี่ยเนี่ยโป้จังหาเนี่ยก็เดี๋ยวก็เนี่ยเออเมมลูกไว้เนี่ย
อย่างต้องดูแลแม่ด้วยอ่าดูแลแม่ด้วยนะคะก็เลยไม่ได้
เออ
เข้าโรงเรียนนะคะ เพราะว่าต้องต้องเฝ้าตลอดเลยแบบนี้เนาะ
เออเลยเขาเนี่ย เออเพราะว่ามีคนลุ่มล่าอะไรเขาเนี่ยเออไม่เท่าจะมาในแค่สองวันแค่ไหน
ก็หามาอีกอ่ะอ๋อไม่ไม่เท่าก็หาก็หา
เออ
<laughs> ไม่เท่าก็เพิ่งมาสองวันนี้เองนะคะ ไม่มีใครดูแลแม่ก็เลยไม่ได้เข้าเรียนเหมือนคนอื่นเขานั่นแล้วหนูอยากเรียนไหม
เออ
อยากเข้าโรงเรียนอยู่อ่ะ
อยากเข้าอ่ะนั่นจังกวนเข้านั่นน่ะ
ใครเข้าโรงเรียนอยู่อ่ะ
แค่เข้าเออนี่แหละว่าแหละเออ
ให้เขาเออ
ใครเข้า
เข้าแล้ว
<laughs> ก็คืออยากเข้านะคะ <laughs> อยากเข้า
อยากเข้าได้มันมีเผาตัวนั่นน่ะมันจังอยู่นั่น
อ๋อ ก็คือไม่มีใครดูแลแม่ก็เลยไม่ได้ ไม่ได้เข้าโรงเรียนนะคะโอเคค่ะก็
เออพวกอยู่ก็มันไรจีนน่ะ
ที่เนี่ยบอกเขาช่วยไม่ทอพ่อไม่ทอพี่
ค่ะ
ก็บอกเอาเนี่ยมันถ่ายเอาเนี่ย
ค่ะ
เมเมเทาซ้ำอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ปลองก็เนี่ยกันเนี่ย
อยู่ตั้งไหนปุ่น
อยู่ตั้งมือเช้าไกลอ่ะ
ตั้งเมืองขอนปุ่นไหนอ่ะ
เออตั้งมือขวานป้นป้นมือขวานมือขวานมาตั้งไหน
อ๋อ อ๋อก็คือคุณ อ่าเมเทานะคะก็คือไม่เท่าเนาะก็คือจะอยู่ที่ ไกลเลยอยู่เมืองคอนอ่ะ
ตีวันมือเสื้อนั่นน่ะไผ่ในวันมือเสื้อนั่นน่ะ
อ๋อ หมู่บ้านมูเซอร์นั่นน่ะเนาะหมู่บ้านมูเซอร์นะคะแต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเนาะ <laughs> โอเคค่ะ
เฮิรนก็แล้วเสียตัวดอมจางเฮ็ดได้สี่ปีไปแล้วเนี่ยมีคน
คนจอยก็มันมาเอา
สี่
ตุ้ยเนี่ยอีนาวเฮ็ด
ไม่ใช่
อ๋อ
ไปที่ไหนก็มาเอาที่นั่น
ลูกไปเพิ่นนี่ก็
อืมอืม
คนก็มีสองก็ปลูกก็เนี่ยไปตั้งขึ้นตั้งขึ้นน่ะ
อืมอืมอืม
เขาก็มียังก็มีทุกขั้นอ่ะ
<laughs>
เอาปืนกุศลในเขาเลยไปติดปืนกุศล
ก็มามีก็ฮู้แน่มามีก็มีเต้เนี่ยเออมีเราเนี่ยมีก็
ไม่ไม่
ข้าวสารก็ไม่มีก็คือลูกเอามาให้แล้วเนาะ
มีเต้เนี่ยเออ เออมีเนี่ยเออมีเต้เนี่ยเออ
นี่ อ่า ค่ะลูกลูก
มีว่ามีเต้เนี่ยเออมี
ลูกสาวเอามาให้แล้วลูกสาวเอามาให้แล้ว <laughs> นะคะสบายใจแล้วเนาะ
เออ
<laughs> ค่ะขอบคุณมากค่ะ
เออเออยินดียินชมค่ะ
ค่ะ
เป็นสี่ปีไปแล้ว
ยินดียินโจมก็คือขอบคุณมากๆแบบนี้นะสี่ปีสี่ปีกว่าแล้วเนาะ
เออทุกข้านะลูกสองก็ปลูกก็ไปตั้งขึ้นตั้งขึ้น
ที่ไม่ได้ ค่ะ
ที่ก็ต้ยก็ถ่ายคลิปติ้นน้ำหอยตะกางกันว่าไปไหนวะ
<laughs> ไป <laughs> พังอีกมาทำให้พังอีกพังแล้ว
ไป
<laughs> หัว ตอนนี้นะคะใหม่ก็จะพาพี่ทุกคนนะคะไปชมบรรยากาศนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดน้ำห้วยไม่มาเนี่ยจะต้องไปตักเนี่ยไปตักตรงไหนเนาะ ค่ะ
จ้านะคะ
นะคะ
นี่นะคะ บรรยากาศวิวสวย
บรรยากาศดีเนาะ วิวสวย
วิวสวยมากเลยนะคะขอ
ใช่ธรรมชาติมากนะคะ
ใช่ค่ะถ้าพี่ใหม่ได้อยู่ที่นี่นะคะคลิปคงจะเต็ม เพราะมีสวน
<laughs> คงจะมีอะไรถ่ายเยอะแยะเนาะอาจจะไปถ่ายพ่อไปหาฟืนเนี่ย
ใช่ เพราะว่าถ้าเราดูตรงนั้นก็จะเป็นห้วยตรงนั้นนะคะถ้าเราไปอีกนิดก็จะถึงแล้ว
อ๋อ
ถ้าเรารู้ก็มันจะจะอยู่ตรงนั้นนะคะ
ค่ะ
เราก็จะไป
วิวสวยมากเลยชอบมากบรรยากาศนะคะ
นี่นะคะเราก็มีญาติพี่น้องที่อยู่ติดบ้านกันอย่างนี้
อ๋อ
เพราะว่าเป็นพี่เป็นน้องกันหมดนะคะนี่
อืมอืม ข้าวปลูกข้าวปรุงข้าวโพดเนาะ
พี่น้อยน้อยพี่น้อยน้อยไปซื้อพี่เขาจะขายกัน
<laughs> อ๋อ กินได้ร้อยเลย
นี่นะคะเพราะเราเราไม่มีที่ดินนะคะเราก็จะปลูกตามไร่ตามนาอย่างนี้นะคะเพราะว่า
อ่า ใช่ตามตาม
ใช่ค่ะ
ห้วยเนาะตามห้วยนะคะนี่
ใช่ค่ะ แล้วก็จะพออยู่พอกินนะคะเพราะว่าเราปลูกอย่างนี้ก็เราก็ประหยัด
นี่ค่ะ <laughs> ใช่ใช่
ประหยัดเงินแล้วนะคะไม่ต้องซื้อ
ถึงไม่มีอะไรก็ไม่อดแบบนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ไปนะคะเดี๋ยวไปชมกันที่นู่นนะคะ ว่าจะไกลขนาดไหนเนาะ <laughs> ลมลื่นมากเลยช่วงฝนตกเนาะเขียวจีไปหมดเลยนะคะ
ถ้ายังถ้ายัง ใช่ค่ะ
มาไกลเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ถ้าเกิดน้ำห้วยไม่มีนี่คือน้ำกินน้ำธรรมชาติใช่ไหม
ใช่ค่ะน้ำธรรมชาติ
แล้วน้ำกิน
น้ำจากในหนอง
น้ำอาบอ่ะ
น้ำอาบก็จะอาบที่นี่แหละ
ก็ไปอาบที่นู่นเลย
ใช่
โอ
ก็จะพา
้
จะพาเอาเสื้อผ้านะคะสบู่
ค่ะ
ก็จะเอามาที่นี่เลย
เมื่อก่อนใช่ไหมเคยใช่ไหม
ใช่ ไม่ตอนนี้ก็ยัง
ตอนนี้ก็ยังอาบอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อถ้าเกิดน้ำไม่มาก็คือจะไปอาบอยู่นะ
ใช่ค่ะ
ซักพงซักผ้าอะไรที่นั่นเนาะ
ใช่ค่ะ
เราไปดูนะคะบรรยากาศแบบเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะ มาเลย ยังมาเลย ยังมาติดๆเลย <laughs> คลิปกลุ่มสู้
นี่เสียงน้ำเสียงน้ำใกล้จะได้ยินแล้วนะคะเสียงมันแรงมาก
ลุยลุย อุ้ยลุยแต่ถนนไม่ดีเลยนะ <laughs> เละนะคะ มันจะมี
นี่เสียงน้ำใกล้จะได้ยินแล้วนะคะ
มันจะมีโตทากไหม
โอ้โห
อ๋อเสียงน้ำนะคะเสียงน้ำมาแล้ว เสียงน้ำ
อันนี้ตัก
แต่ถนนไม่ดี
นี่ไงคะ เราก็จะมาตักกินที่นี่นะคะใสมากน้ำที่นี่
ไหน
ดูนะ แต่ก่อนเนี่ยมันมันไม่ลบ
อ๋อ อ๋อน้ำห้วยมันไหลมาใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็เอาไม้ไผ่ไปใส่ แล้วก็น้ำก็จะใสมากเราจะกินที่นี่นะคะน้ำที่น้ำไม่มา
อ๋อ เออน้ำใสจริงๆนะ นี่นี่น้ำใสมากเลยอ่ะ เขาก็จะมาอาบที่นี่นะคะ ซักผ้าซักอะไรซักได้เลยเนาะมันจะไหลตลอดเลยเนาะ
ทุกปีเลย
ทุกปีตลอดปีเลยเหรอ
ทุกปี
โอ้ ไปจับดูนะคะเดี๋ยวนี้ เราไปล้างมือก่อนนะคะ โอ้เย็นมาก โอ้เย็น โอ้ย น้ำเย็นมากนะคะดูจับดูนะคะ จับดูจับดู นี่น้องบอกว่ามีหมู่บ้านข้างในอีกนะคะดูถนน จะไปยังไง <laughs> หมู่บ้านเล็กๆนะใช่ไหม
ก็
เล็กหรือว่าใหญ่อยู่หรอ
นะคะ สิบกว่า
สิบกว่าหลัง
ใช่ค่ะอยู่ที่ป่านู่นป่า
เป็นหมู่บ้านอะไร
หมู่บ้านอาคา
อาคาอ๋อเข้าไปข้างในเนาะ
ใช่ค่ะเขามาสร้างหมู่บ้านใหม่
อ๋อ
ใช่ค่ะ
โอเคโอเค เมื่อ
ทางนี้แหละค่ะที่ทางไปหาฟืนของ
<laughs> นี่ทางไปหาฟืนใช่ไหม
ใช่ค่ะทางไปหาฟืนหาหน่ออย่างเงี้ย
อ๋อคือหาฟืนหาหน่อคือในในป่าในไร่อะไรแบบนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
คือมันจะหาไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
เห็นพ่อบอกว่าหลงป่าใช่ไหม
ก็คงจะหลงแล้วนะป่า
<laughs>
ป่าขนาดนี้
หลงกี่วันนะ
ก็ประมาณหนึ่งหนึ่งถึงสองวันมั้งคะ
หนึ่งถึงสองวัน
หน่อหาเห็ดทางนี้นะคะถ้าเราจะมาหา
หาของป่าอะไรต่างๆนะคะก็มีหลงหลงบ้างแบบนี้เนาะบางทีเป็นวันเป็นคืนเลยเนาะ
ใช่ ก็ขอบคุณพี่พี เอฟ ซี มากนะคะขอบคุณพี่ใหม่ขอบคุณพี่นวลมากนะคะที่สละเวลามาช่วยเหลือครอบครัวหนูนะคะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้ไปถ่ายครอบครัวน้องเขานะคะแล้วก็กำลังจะ กลับแล้วที่เรามาจากท่าเรือมาถึงที่นี่ประมาณแปดสิบกิโลนะคะนะเฮ้ยน้องหยก <laughs> ไปค่ะเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่เชียงตุงต่อนะคะตอนนี้เนาะเราเอารถเข้ามาแล้วมันถอยยากมากเลยนะคะ ไปไปไปก่อนบ๊ายบายก่อนตาตาก่อนตาตาก่อน ตาตาดิ ตาตาหน่อย ตาตาหน่อยค่ะ <laughs> เฮ้ย ตาตาหน่อยค่ะ <laughs> คลิปนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้น้องใหม่เชียงตุงด้วยนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะ ไม่ส่งค่ะเราบ๊ายบายค่ะตุ๊ตาหน่อยตุ๊ตาหน่อยตุ๊ตาตุ๊ตาหน่อยค่ะ <laughs> ไปแล้วนะคะล่ะไปพบกับน้องหยกใหม่นะคะล่ะแล้วก็ฝากติดตามช่องน้องหยกด้วยนะคะน้องหยกมีช่องแล้วนะคะล่ะหยกสามเมืองค่ะล่ะ เออค่ะค่ะฝากติดตามด้วยนะคะล่ะ ไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะ